เอาตาออกซื่อๆ ดอก มันมืด มันมืดก็เลยไปให้เขาเจาะใหม่ โอ้ย สมัยแต่กี้มันบ่ได้เฮ็ด สมัยซุมื้อเขาเฮ็ดได้เนาะ เออ ไม่ เฮ็ดเทื่อละตาเท่านั้นละ เฮ็ดสองตาก็บอดเท่านั้นแล้ว
เฮ็ดเทื่อละตา แต่ว่าเฮ็ดสองเทื่อก็ได้
ถึงว่าเขาเจ้าใช้มือทำไปเนี่ย เขาใช้ไฟฟ้า
เอาไปให้เราเจ้าเขาไปให้เจ้า
ผู้ใดล้มอีกบ้านเปียน้อยแม่นเว้ย ผู้ใดล้มอีกบ้านเปียน้อยคือเสียง เออ แม่หนูเรากลับแล้วบ่ เออ อ้าว ตั้งใจกรวดน้ำรับพร เช้าวันพฤหัสบดีที่ 2 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันแรม 9 ค่ำ เดือน 5 ปีมะโรง วันธงชัย วันพฤหัส ผู้ใดสิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็ฟ้าวเฮ็ด หาฮ้อนตายมื้อนี้มื้ออื่น จะร้อนไปอีก 10 วัน อดเอาอีก 10 มื้อ ฮะ โอ้ ก็เอาบุญน่ะ มักไผมักมันเฮ็ดโลดเถาะ บ่ต้องพาได้ซอง เอาตั้งใจกรวดน้ำ เด้อ รับพร จะได้เบิดนั่นละ ว่าแต่มีเงิน คนซุมื้อก็บ่ถือมื้อถือเว็นดอก เฮ็ดบ่ได้แต่หมู่บ่มีเงินล่ะ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ปะฏิสังขา โยนิโส ปิณฑะปาตัง ปะฏิเสวามิ
เนวะ ทวายะ นะ มัตถายะ นะ มัณฑนายะ นะ วิภูสนายะ
ยาวะเทวะ อิมัสสะ กายัสสะ ฐิติยา ยาปนายะ วิหิงสุปะระติยา พรหมจริยานุคคหายะ อิติ ปุราณัญจะ เวทนัง ปะฏิหังขามิ นวัญจะ เวทนัง นะ อุปาเทสามิ ยาตราจะ เม ภวิสสติ อนวัชชตาจะ ผาสุวิหาโร จาติ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ
Yassa dāni tumhe karaṃ maññatha. Evaṃ hotu. ขอผลปรารถนาญาติโยมได้ผลสำเร็จทุกประการเด้อ กินข้าวกินน้ำสะก่อนจั่งเมือ อย่าฟ้าวอย่าฟั่ง เมื่อวานนี่ไปรดน้ำศพหลวงพ่ออ่อน บ้านท่าสมอ อายุ 97 ปี ไม่ใช่วัดเลย 97 ปีเลย